เธอไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ เรายังมีอะไรที่อยากทำอีกตั้งเยอะ ตั้งแต่นี้ต่อไป เราจะไม่ยอมให้ใครมาเอาความหวัง ความฝัน หรือชีวิตที่เราอยากจะใช้ ไปจากเราได้อีก เราไป ดูปุณกันดีกว่าปะ ไม่อยากเสียเวลามากกว่านี้แล้วอะ
ไปกัน เจอแล้ว เฮ้ย ทำไร ออกไป กูบอกให้ออกไปไง
ทำยังไงต่อดีอะ
เดี๋ยวลองดู
รู้สึกอะไรบ้างไหมอะ
ไม่เลยอ่ะ ไม่วะ
จะเอายังไงต่ออะ
มัวแต่เล่นแบบนี้ เดี๋ยวก็ไม่ทันเวลาหรอก
ผมไม่ได้เล่น แต่ผมไม่รู้ว่า ต้องทำไงถึงจะกลับเข้าร่างได้ไง แล้วที่คุณบอกว่า ไม่ทันเวลา ไม่ทันเวลาคืออะไรอะ
ก็ถ้าเจ้าเข้าร่างไม่ทัน ก็จะมีแต่พวกนี้เข้าไปแทนไงล่ะ
แล้วร่างฉันอะ หมายความว่า ร่างฉันก็โดนคนอื่นสิงแทนได้ ถูกไหม
ใช่ แต่ไม่ต้องกังวลหรอก ข้าจะดูแลเจ้าเป็นพิเศษ เพราะเจ้าสองคน ต้องทำภารกิจที่ข้าสั่งก่อน
แล้วสรุปผมต้องทำยังไงถึงจะกลับเข้าร่างได้อะ
สิ่งที่ต้องทำคือ ยืนเฉยๆ
อลิส นี่เรา ฟื้นแล้วใช่ไหมอะ
ใช่ปุณ ดีใจด้วยนะ
อย่ามัวแต่ดีใจ จนลืมไปละ ว่าพวกเจ้ามีหน้าที่ต้องทำอะไร
แล้ว ทีนี้ต้องทำอะไรต่ออะ
สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือ กลับบ้าน เวลาของพวกเจ้า หมดแล้ว